สวดมนต์ไม่กี่นาที บำเพ็ญบารมีครบทั้ง10 เชื่อหรือไม่ว่า การสวดมนต์เพียงไม่กี่นาทีนั้น จะสามารถให้เราบำเพ็ญบารมีครบทั้ง10ทัศ ได้แก่ สาวกภูมิ มีบารมี10ทัศ ส่วนบารมี30ทัศ มีในพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ขณะที่เราสวดมนต์ เราสละเวลาทำความดี นอบน้อมถึงพระรัตนตรัย ใจมีอภัยทาน ไม่ถือโทษโกรธ นับเป็นทานทางใจ ถือเป็นทานบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ เราปราศจากความเบียดเบียนทั้งตนเองและสรรพสัตว์ ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดี หรือทำบาปกับใคร ถือเป็นศีลบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ จิตปราศจากกำหนัดราคะ วางภาระห่วงกังวลในทรัพย์ และญาติ ตั้งอยู่ในพรหมจรรย์ ถือเป็นเนกขัมมะบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ เราทำด้วยความเห็นให้ตรง จึงเกิดสติและสมาธิ มีธรรมเกิดขึ้น คือปัญญาเห็นมรรคผล ถือเป็นปัญญาบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ เรามีมานะบากบั่น ด้วยกาย วาจา และใจ นอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณพระศรีรัตนตรัย ถือเป็นวิริยะบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ เรามีขันติอดกลั้น เรามีความอดทน สวดสาธยายมนต์ ไม่ถอดใจ ไม่ละวางเสียกลางคัน ถือเป็นขันติบารมี ขณะที่เราสวดมนต์ เราเปล่งเสียง บทสวดมนต์สาธยายมนต์ รักษาพุทธวจนะ ตามความเป็นจริง ด้วยจิตซื่อตรง ถือเป็นสัจจะบารมี เมื่อสวดมนต์เสร็จ กรวดน้ำ ตั้งความปรารถนาโดยชอบ ตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาสุข มีคติถึงพระนิพพาน ถือเป็นอธิษฐานบารมี เมื่อสวดมนต์ ระวางเฉยต่ออุตุ เย็นร้อน ทุกข์ทางสังขารนานา ทั้งวางเฉยต่ออกุศล ทำจิตให้ตรงโดยธรรม ถือเป็นอุเบกขาบารมี